สวัสดีค่ะ ชื่ออัญธิดา เจริญพรพจน์นะคะ วันนี้จะมา present เรื่องข้อมูลการตลาดและการวิจัยทางการตลาดค่ะ ประเภทของการวิจัยนะคะ มี 2 ประเภท 1 จำแนกตามวัตถุประสงค์ของการวิจัยค่ะ 2 ข้อมูลที่ถูกประมวลผลค่ะ รูปแบบการวิจัยนะคะ มี 4 แบบค่ะ 1. การสังเกต 2. กรณีศึกษา 3. สัมภาษณ์แบบกลุ่มค่ะ และ 4. สัมภาษณ์เชิงลึกค่ะ มี 5 ประเภทด้วยกันนะคะ 1. ผู้บริโภค 2. ผลิตภัณฑ์ 3. ราคา 4. การโฆษณา และการขายค่ะ มีความสำคัญต่อธุรกิจ และเศรษฐกิจของประเทศค่ะ ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ